ปอ อรรณพเปิดใจต้องบอกเลยว่าช่วงนี้นักแสดงพิธีกรสาวสวยสุดแซ่บคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแพท ณปภา ตันตระกูลฮอตมากจริงๆ ตั้งแต่กลายมาเป็นสาวโสดลูกติดก็มีข่าวกับหนุ่มๆอยู่ตลอดเลย อย่างก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับนักร้องหนุ่มรุ่นน้องอย่างปอ อรรณพจนกลายเป็นกระแสอย่างหนักทั้งคู่ก็เปิดใจว่าไม่มีอะไรเลยเป็นเพียงพี่น้องที่ทำงานด้วยกัน ในขณะเดียวกันช่วงเทศกาลวันลอยกระทงที่ผ่านมาสาวแพทก็สร้างความฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อมีภาพแพทควงหนุ่มคนใหม่ไปลอยกระทง โดยหนุ่มคนนี้เป็นนายตำรวจสุดหล่อชื่อว่านายณภัทรน้องชายของไอดอลสาวชื่อดังกัจจังจีราก็ไม่รู้ว่าสถานะตอนนี้ของทั้งแพทและนายเป็นแฟนกันแล้วหรือยังล่าสุดในรายการเพจมันบันเทิงแอนนาพิธีกรร่วมกับหนุ่มปอก็ได้ถามความรู้สึกคู่จิ้นของสาวแพทโดยเจ้าตัวได้เผยว่าก็รู้ข่าวพร้อมกับทุกคนได้เห็นใน IG Story ของพี่แพทแล้วก็มีเพื่อนมีแฟนๆส่งมาให้มาหาว่าเป็นยังไงเราก็เลยได้ย้อนกลับไปดูพี่แพทกับน้องเลสซิ่งที่มีหลุดพูดตำรวจก็ไม่ทันได้คิดว่าเป็นคนนี้แอนนาถามว่ารู้สึกยังไงพอรู้ว่าเป็นตำรวจคนนี้ปอตอบว่าก็ไม่รู้สึกยังไงตอนแรกก็ต้องยอมรับว่ามีอาการตกใจและเหมือนงงๆเพราะเราไม่รู้มาก่อนนั่นเองตอนนี้ก็มีคุยกับพี่แพทนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ได้พูดคุยเรื่องนี้แอนนาถามต่อว่าถามจริงๆชอบพี่แพทเขาไหมปอตอบมาว่าก็ชอบก็ happy เวลาได้อยู่ด้วยกันแต่ถ้าถามว่าทำไมไม่จีบผมมองว่าเรื่องพวกนี้มันไม่ควรรีบหนึ่งทำงานด้วยกันใช่ไหมแล้วผมก็โสดมาสักพักแล้วครับก็รู้สึกว่าถ้าเราจะเริ่มความสัมพันธ์กับใครมันก็ต้องใช้เวลาแล้วผมก็เป็นคนที่จะต้องนับว่าเป็นแฟนกันภายในเดือนนี้ให้ได้ผมไม่พร้อมที่จะเร่งเป็นแฟนกับใครแล้วก็ส่วนหนึ่งผมไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีนะครับผมว่าพี่แพทเขาผ่านเรื่องราวความรักมาเยอะมากถ้าเราจะเข้าไปหาเขาจะเข้าไปในชีวิตเขาเราก็ต้องชัวร์นะถ้าเข้าไปแล้วเดี๋ยวไม่ชอบก็เลิกผมรู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติเขาอันนี้ไม่ได้พูดให้ตัวเองดูดีคือพูดจากใจจริงๆคือยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะจริงจังคือต้องดูแลตัวเองให้ชัวร์ไงว่าตัวเองโอเคไหมและพร้อมที่จะ support เขาในทุกๆเรื่องหรือเปล่าและเขา happy ที่จะอยู่กับเราจริงๆหรือเปล่ามันยังไม่ได้เริ่มต้นถึงขั้นนั้นดังนั้นส่วนตัวผมตอนแรกก็ไม่ได้จะเร่งอะไรก็คุยทำงานไปด้วยกันก่อนแบบนี้ครับยืนยันว่าไม่ได้ถอยเพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มเลยคือเราก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ก้าวไปไหนด้วยซ้ำเอาเป็นว่าผมโอเคครับไม่ต้องห่วงตรงนี้ดีแล้วที่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันต่อไปคิดว่าความสัมพันธ์แบบพี่น้องแบบนี้น่าจะอยู่ได้ยาวนานกว่าแล้วถ้าพี่มีความสุขแล้วมีคนที่ดีๆแล้วให้เกียรติพี่แพทแบบนี้ก็ดีแล้วครับ